Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับ Mister Morgan วันนี้มาสอนดนตรีแล้วกับกับกีตาร์คู่ใจ อ่าเป็นไง <coughs> ตัวนี้ก็ Gibson นะครับ ชอบเล่นมาก <laughs> นะ แต่หนัก เอ้า มาเล่นอะไรกันดี วันนี้ผมก็จะเล่นเรื่องของ การสร้างลูก riff หรือว่า rhythm หรือว่า วรรคตอนที่จะนำไปใช้ในเพลงนั้นๆนะครับ คือสำหรับชาวร็อกเนี่ย ผมก็ให้เริ่มจากง่ายๆครับ ก่อนหน้านี้ผมสอนเรื่องของ นี่ก็คือสร้างลูก rhythm ขึ้นมาในเพลงนั้นๆ คราวนี้เรามาฟังดูว่าเพลงต่างประเทศเนี่ยมันมีหลายหลายเพลง เพลงร็อกที่เขาเล่นแบบสายเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดีดโน้ตอีกสายหนึ่ง คือสายหกก็ดีดไป แล้วก็ไปดีดสายห้า แล้วแต่สเกลที่จะใช้นะ ผมให้เล่น C ธรรมดาก่อนนะ C ก็คือตัว E เนี่ยมันเป็นโน้ตตัวเปิดอยู่แล้วใช่ไหม เราเล่นได้ทุกช่องเลยนะครับ แล้วแต่เพลงที่เราจะสร้างสรรค์ขึ้นมา แต่คราวนี้ผมลองง่ายๆนะครับ E แล้วไปดีดสายที่ห้าช่องสิบสองเนี่ย นะครับ ตัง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 นะ แล้วก็ ก็คือพูดง่ายๆว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ท่านต้องไป create เอาเองนะ สร้างสรรค์เอาเอง ทีนี้ผมยกตัวอย่างให้ให้ฟังว่าผมจะเล่นแบบนี้ ไอตัวข้างล่างนี่ก็จะตืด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  ไอข้างบนก็ ก็เหมือนมีมือกีตาร์อีกคนคอยเล่น rhythm ให้เราอะ มันจะยากตรงที่ว่าดีดสายเนี้ย ตึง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  หลายๆวงนะครับก็ชอบใช้แบบนี้อย่างเช่น Metallica หรือเป็นพวก Megadeth นะครับ เพราะว่าเขาชอบ create ลูกแบบนี้มา ฉะนั้นก็เป็นเทคนิคของเขาไป แต่ไม่ได้ผิดนะฮะถ้าท่านจะนำมาใช้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสากลนะครับ ช้าๆนะครับก็ตึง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  ลูกข้างล่างเนี่ยท่านต้องไปไปเคลียร์ตัวเองว่าท่านจะให้เป็นแบบ อ่าผมจะเล่น เห็นไหมวนกันไป แล้วก็ เห็นไหมก็คิดขึ้นมาวิธีการเล่นก็สับเข้าไปสายบนเนี่ย หนึ่งสองสามพอสี่นี่ให้ไปลง โน้ตข้างล่างนะครับหนึ่งสองสามสี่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 หนึ่งสองสาม ทีนี้ตัวนี้ก็คอยกันสายอื่นไม่ให้ดังด้วยนะไม่งั้นจะวุ่นวาย เริ่มจากช้าๆได้ ทีนี้ถ้าจะไปเล่นสายอื่นก็ได้นะเช่นสายห้าก็เปิดไป เป็นสายที่ห้า แล้วก็ไปเล่นเนี่ยด้านสายสี่ สมมติสมมตินะ ก็ได้นะ หรือจะเล่นแบบ ติดติดกันเป็น chromatic scale คือเล่นทุกช่องก็ได้นะ ส่วนการเว้นเนี่ยอยู่ที่ว่าท่านจะเว้นยังไงเช่น เห็นไหมแล้วแต่ ฉะนั้นอยู่ที่เราจะสร้างสรรค์ผมพยายามสอนและแนะนำการสร้างสรรค์มากกว่านะครับไม่ให้เราไปคิดอะแต่ว่าไม่ใช่ให้ไปเลียนแบบแบบว่าเอ่อถ้าเห็นวงนั้นเล่นแบบนี้เราจะทำแบบนี้แต่ว่า ไม่เป็นไรนะถ้าเราชอบก็ทำเถอะ <laughs> แต่ทีนี้ลองคิดสร้างสรรค์ว่าเอาไอเดียที่ผมเล่ามาเนี่ยไปทำ บางคนเล่นไง ได้หมดอะครับอยู่ที่เราเล่นได้หรือเปล่านะครับ ไปฝึกกันดูนะครับ เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ ผมให้ไอเดียไปเล็กๆน้อยๆ แต่ท่านต้องไป มาเล่นกันเองนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย